สวัสดีค่ะ ชาว Socialcam YouTube ทั้งหลายนะคะ วันนี้นะมีเรื่องแปลกๆ งงๆ นะคะ อยากจะมาถามเหลือเกินว่า ถ้าคุณเจอคนแบบนี้คุณจะทำยังไงคะ วันหนึ่งเนี่ยน้ำเจอแชทเป็นพันแชทเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าโม้ เดี๋ยวนะ นี่นะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เออเนี่ย เป็นพันแชทแล้วเมื่อคืนเนี่ยก็มีนะคะ คนที่เรียกว่าเพื่อน เพื่อนสมัยเมื่อเกือบสิบปีแล้วได้ทัก ทักไลน์น้ำมา น้ำพร้อมที่จะคุยกับทุกคนอยู่แล้วหลายคนก็รู้ และน้ำที่ตอบช้าเพราะว่าน้ำมีไลน์ลูกค้าเยอะมากอะ่ะ เออ เป็นพันน่ะมีอยู่สามเครื่องอะ่ะ แล้วจะทำยังไงอะ่ะ นึกออกปะทักมาว่า เออทักจ้ะนู่นนี่นั่นจ้ะ จำคนนี้ได้ไหม ถ้าเกิดเป็นการเกริ่นประโยคแบบนี้หมายถึงว่าเราพูดถึงบุคคลที่สามารถจำคนนั้นได้ไหมล่ะ ถูกไหมนางก็บอกว่าใครหรอจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออนู่นนี่นั่นนางก็บอกใครอ่ะนางก็อธิบายว่าเฮ้ยแกมันเกิดไปสิบปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแกอธิบายให้แล้วนางก็พูดดีๆอ่ะนางก็พิมพ์ไปดีๆ ตอบแล้วกลับมาว่าจำกูยากจำกูเย็นจังนะ อืม แบบเนี้ย ถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง วันหนึ่งน้ำต้องเจอคนมากหน้าหลายตา เจอทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเจอทั้งเพื่อนออฟฟิศเพื่อนบริษัท เจอคนเป็นร้อยอ่ะ และถามจริงๆเหอะทุกวันเนี้ย หน้าในรูปกับตัวจริงมันยังไม่เหมือนกันเลยอ่ะ แล้วจะให้จำยังไงแค่รูป display อ่ะถูกไหม แล้วคือแบบเพื่อนตอนมอต้น แล้วเพื่อนตอนมอต้นนั้นมีคนเดียวปะหรือยังไง หรือบางทีเราก็จำชื่อไม่ได้แล้วไหม คือน้ำเป็นคนขี้ลืมอ่ะ แค่เพื่อแค่แบบคนที่เพิ่งเจอกันในทำงานน้ำยังจำชื่อไม่ได้เลย นึกออกปะมันน้ำก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นคนอื่นจะทำยังไงนะ และถ้าเป็นเพื่อนสมัยอนุบาลล่ะ มาทัก เนี่ยเธอจำเราได้ไหมเมื่อสมัยที่เรานอนข้างกันดูดขวดนมข้างกันแล้วน้ำจะต้องตอบยังไงว่าใช่จ้ารู้จำได้เธอมันดูตอแหลไปปะคือจำไม่ได้เราก็บอกจำไม่ได้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดว่าเอ้ยจำได้ค่ะทั้งที่เราจำไม่ได้แล้วเราพูดผิด หรือแบบเออแกไม่ใช่คนนั้นมันก็รู้สึกเสียหน้าป้าถูกไหมแล้วก็ตอบดีๆนะ แล้วก็ยังพิมพ์มาอีกว่า ก็ถือว่าเราไม่เคยทักคุณคุณไปละกันค่ะ คือแบบประชดทำไม อยากคุยกันเหรอ อยากคุยน้ำพร้อมที่จะคุยอยู่แล้วน้ำก็ไว้ไปเลยเพราะน้ำขับรถอยู่น้ำก็บอกว่าจริง ๆ เราอยากคุยนะ เราสามารถเป็นเพื่อนได้กับทุกคนหรือมีปัญหาหรือจะคุยแล้วเราคุยได้เว้ย แต่การที่คุณเริ่มต้นประโยคแล้วที่จะจำกูยากจำกูเย็นจังนะอ่ะ อืม เป็นคุณคุณอยากคุยปะถามจริง ๆเหอะ อันนี้คือแบบ ไม่รู้ดิ เรารู้สึกว่าการที่ใครมาดีกับเราเราก็ดีแต่ถ้าถ้าใครแบบมาพูดแบบเนี้ย มันไม่สมควรไหมอะคนมันไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นที่จะมาใช้ประโยคแบบนี้ได้อะถ้าเป็นคนที่ดูอยู่อะจะทำยังไง ถ้าน้ำตอบกลับไปไม่ดี ด่าแบบ สลัดนู่นนี่นั่น สวนสัตว์อย่างเงี้ย แคปไปลงอีกน้ำก็เดินด่าอีกถูกปะ เออ งงไปหมดแล้วนี่ก็คือกำลังขับรถไปมหาลัยแล้วเจออย่างเงี้ยถ้าสมมติว่ายังไม่จบสักทีนะนะก็บล็อกเลยละกันขอบล็อกนะ ถ้าดูคลิปอยู่อ่ะ เราอ่ะพร้อมที่จะคุยกับทุกคน ใครที่เป็นเพื่อนเราเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนสมัยมาโวคือพร้อมจะเป็นเพื่อนกับทุกคนอยู่แล้วกับการที่มันเริ่มต้นประโยคอย่างเงี้ย มันเสียความรู้สึกอ่ะ อืม ถ้าถ้าคิดจะไปคุยกับใครหรือไปคุยกับคนอื่น หรือต้องการให้คนอื่นจำได้อ่ะ คุณควรเอาส่วนที่ดีของตัวคุณอ่ะ ที่คุณเคยทำอ่ะ มาพูดดีกว่าไหม ไม่ใช่แบบจำกูไม่ได้หรอจำกูยากจำกูเย็นจังนะ อืม มันสมควรปะ นั่นแหละ มาแค่นี้นะคะ ตอนนี้กำลังหงุดหงิดขับรถเดี๋ยวรถชน ไปละ บ๊ายบาย